สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 21 มกราคม 2567 นะครับบ่าย 2 โมงตรงนะครับคลิปนี้ก็มาแก้ไขข่าวครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เราจะแก้ไขข่าววันโอนเงินผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุจะได้สูงสุดถึง900 บาทแต่ได้ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งจะแบ่งโอน3 งวด คลิปเกี่ยวกับเงินพิเศษผู้สูงอายุเนี่ยเราเอามาลงนานหลายวันแล้วก่อนเพื่อนก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีหลายคนมาทักท้วงว่าข่าวปลอม ขออภัยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สิ่งไหนที่เราเอามาพูดให้ท่านผู้ชมฟังไม่มีเรื่องปลอมมีแต่เรื่องจริงทั้งนั้นนะครับเราพูดเรื่องเงินผู้สูงอายุเงินพิเศษในก่อนเพื่อนเลย ก็มีหลายคนมาทักท้วงว่าข่าวปลอม ตอนนั้นเราได้ข่าวมาจาก กรมกิจการผู้สูงอายุกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติอันนี้เราโทรไปถามเลย ตอนนั้นเราก็ได้ข่าวว่าเขาจะ มีการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุ ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทีนี้วันโอน ถามคร่าวๆมาเขาก็บอกว่าตอนนั้น จะโอน3 งวด โอน3 งวดก็คือโอนในเดือนมีนาคมโอนเดือนมิถุนายนและโอนเดือนกันยายนโดยครั้งนั้น กองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยเขาบอกคร่าวๆมาว่าประมาณวันที่6 มีนางวด 1 6 มิถุนายนงวด 2 แล้วก็ 6 กันยายนงวด 3นะครับซึ่งเงินที่จะได้นี้ก็คือเงินผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับเงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับ ส่วนใครไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์เงินจะโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นตามที่เคยทำเรื่อง ส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วนั่น ใครเคยทำเรื่องไว้แล้วเงินก็จะเข้าบัญชีนั้น ใคร ที่ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์และไม่ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับ และเดินทางไปผูกพร้อมเพย์ไม่ได้ และยังไม่เคยทำเรื่อง หนังสือยินยอมให้โอน เข้าบัญชีบุคคลอื่นบ้างยังไม่เคยทำเรื่องหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นบ้างอันนี้ต้องทำใหม่ ในรายที่ทำแล้วไม่ต้องทำอีกเงินจะเข้าบัญชีนั้น ส่วนรายที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์และไม่เคยทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมบุคคลอื่นหรือไม่เคยทำเรื่องโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นอันนี้ต้องทำ ถ้าไม่ไปผูกพร้อมเพย์ต้องทำ ไปผูกพร้อมเพย์ไม่ได้เพราะติดบ้านติดเตียงเป็นผู้สูงอายุอายุมากเป็นผู้พิการทำนองนี้นะครับไม่สามารถเดินทางไปธนาคารได้ ก็สามารถให้โอนเข้าบัญชีที่รับเบี้ย สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละได้ถ้าเป็นบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นก็ทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีนั่นแหละ บอกว่าเป็น ยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ ส่วนบัญชีบุคคลอื่นบางคนใช้บัญชีบุคคลอื่นรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนก็ให้ใช้บัญชีนั้นแหละ โดยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดก็จะได้เงินนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเงินผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดย เขาจะให้ตั้งแต่เดือนมกราคม 67 เป็นต้นไป เดือนมกราคม67ได้100 บาทกุมภาพันธ์67ได้100 บาทมีนาคม67ได้100 บาทก็ไล่ไปเรื่อยจนถึงกันยายนนะครับมกราคม67ถึงกันยายน67ได้เดือนละ100ก็จะได้สูงสุด900ในขณะเดียวกันก็จะมีคนได้น้อยกว่า900ก็คือใครที่เป็นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพรายใหม่ซึ่งได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปก็ได้น้อยลง ได้800ใครเริ่มรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนแรกมีนาคมก็ได้น้อยลงได้700เพราะเขาจ่ายเดือนละ100นี่จ่ายตามเดือนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับ ใครที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ก่อนมกราคม2567อันนี้ได้900เต็ม หรือคนที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกเดือนมกราคม2567นี่ก็ได้900เต็มนะครับส่วนใครที่เริ่ม รับเบี้ยยังชีพช้ากว่านี้ก็ได้800 700 600ไล่ไปเรื่อยจนถึง100ตามลำดับ นะครับ เพราะเขาจ่ายให้เฉพาะเดือนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วจึงได้100นะครับ และต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว วันนี้มาขอแก้ไขข่าวเดิมเราได้ข้อมูลมาอย่างนั้นเราก็ลงคลิปไปก่อนเพื่อนเมื่อหลายวันก่อนโน้นบอกว่าโอนทุกวันที่6มีนา6มิถุนา6กันยาแต่ล่าสุดนะครับกรมบัญชีกลางได้ขึ้นข่าวนี้แล้วเขาเปลี่ยนแปลง นะเพราะว่ากรมกิจการผู้สูงอายุกองทุนผู้สูงอายุในส่งเรื่องมาให้กรมบัญชีกลางดำเนินการโอนนี่ กรมบัญชีกลางเขาก็วางแผนโอนแล้วก็ออกข่าวทางเพจกรมบัญชีกลางแล้วรายละเอียดเราจะแนบลิงก์เพจกรมบัญชีกลางไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับแต่มาสรุปให้ฟังว่ามีการเปลี่ยนแปลงวันโอน เราก็เอาข่าวที่กรมบัญชีกลางออกล่าสุดมาเล่าให้ฟังวันโอนเงินเป็นอย่างนี้นะครับ งวดแรกเขาจะโอนเงิน100 บาทของเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ย300นะครับ เขาจะโอนวันที่11 12 13มีนาคม2567ส่วนใครจะได้รับโอนวันที่11 12 13เขาโอนให้ตามวันเดือนปีเกิดครับแบ่งโอนตามวันเดือนปีเกิดนะครับ งวด2ก็เป็นเงิน100 บาทของเดือนมิถุนากรกฎาขออภัยครับงวด2เป็นเงิน100 บาทของเดือนเมษา100 บาทของเดือนพฤษภา100 บาทของเดือนมิถุนาโอน11 12 13มิถุนายนนะครับ งวด3เป็นเงิน100 บาทของเดือนกรกฎา100 บาทของเดือนสิงหา100 บาทของเดือนกันยาโอน11 12 13กันยายน ส่วนใครจะได้โอนวันที่11วันที่12วันที่13ของแต่ละงวดนั้น ดูต่อครับ เขา โอนตามวันเดือนปีเกิดของผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วทำนองนี้นะครับ แล้วก็ ใครไม่ผูกพร้อมเพย์ก็ทำหนังสือ ยินยอมให้โอนเข้า บัญชีบุคคลอื่น หรือทำหนังสือยินยอม โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นใครทำเรื่องไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วก็ใช้บัญชีนั้นไปเลยใครยังไม่ได้ทำต้องทำใหม่นะครับ11 มีนาคมครับโอน100 บาทของเดือนมกราคมกุมภามีนา11 มีนาคมนี่โอนให้ผู้เกิดก่อน1 มกราคม 2495ครับใครเป็นผู้เกิดก่อน1 มกราคม ได้รับเงินนี้ 11 มีนาคม ต้องเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับและยืนยันตัวตนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะครับ 12 มีนาคมครับโอนให้ผู้เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 ครับ 13 มีนาคมครับ โอนให้ผู้เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 เห็นไหมครับเขาแบ่งโอนให้ไม่พร้อมกันตามวันเดือนปีเกิดนะครับต่อไปงวด 2 เป็นเงินร้อยของเดือน เมษายนร้อยของเดือนพฤษภาคม ร้อยของเดือนมิถุนายนนะครับ 11 มิถุนายนโอนให้ผู้เกิดก่อน 1 มกราคม 2495 ครับ ใครเกิดก่อน 1 มกราคม 2495 โอนทุกคนไปเลย นะครับ 12 มิถุนายนครับสำหรับผู้เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 นะครับ 13 มิถุนายนครับโอนให้ผู้เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 ถึง 31 พฤษภาคม 2507 ครับ 11 กันยายนต่อไปเป็นการโอนงวด 3 ครับเดือนกันยายนโอนเงิน100 บาทของเดือนสิงหา100 บาทของเดือน ของกรกฎาคม100 ของสิงหา100 ของกันยายน100 นะครับ โอนวันที่ 11 กันยายนโอนให้ผู้เกิดก่อน 1 มกราคม 2495 ครับ โอนวันที่ 12 กันยายนโอนให้ผู้เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 ครับ แล้วก็ 13 กันยายนโอนให้ผู้เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 ถึง 31 สิงหาคม 2507 นะครับ ทั้งหมดก็นำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับเงินพิเศษผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะโอน3 งวดตามที่กล่าวมานี้ครับ สวัสดีครับ